สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน FC ทั้งเก่าและใหม่และเพิ่งเข้ามาติดตามชมแม่หมอ แม่หมอกราบสวัสดีนะคะ มาค่ะวันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อ ความดีที่คุณสะสมมาคืออะไร <coughs> ก่อนอื่นแม่หมอขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ เป้าหมาย เป้าหมาย โอ้โห พลังงานของคุณช่วงนี้คือ สิ่งที่คุณตั้งใจ สิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้ สิ่งที่คุณพร้อมที่จะพุ่งที่จะทำคุณไม่ได้คิดอย่างเดียว คุณไม่ได้คิดอย่างเดียว แต่คุณลงมือทำเลยค่ะ แล้วฉับพลันด้วย แล้วเสียงนั้นคุณทำตามชาตญาณทำตามเสียงหัวใจทำตามเสียงจิตวิญญาณของคุณทำตามเสียงเรียกร้องของคุณ โดยที่คุณไม่สนใจว่าสิ่งนั้นจะมีอุปสรรคมากขนาดไหน ไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะมีเข้ามาทำให้คุณรู้สึกทนทุกข์ทรมาน รู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกมีปัญหาอะไรเข้ามาในหลาย ๆ อย่างที่เข้ามาทำให้คุณคิดมากทำให้คุณกังวล แต่คุณก็พร้อมสู้พร้อมลุยค่ะ นี่คือพลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะ <coughs> แม่หมอก็ยังเป็นหวัดไม่หายนะคะ เสียงอาจจะดูเหนื่อยๆหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะกำลังใจดีอยู่ค่ะ <coughs> ว้าว การเริ่มต้นใหม่ โอ้โหไพ่หล่นค่ะ ว้าว <coughs> ไพ่แม่หมอหล่น ขออนุญาตหยิบแป๊บนึงนะคะ สองพลังงานนะคะ โอ้โห สุดยอด พลังงานของคุณพร้อมสู้พร้อมลุย พุ่งเป้าคือไม่มีการคิดไม่มีการที่แบบว่าคิดก่อนไม่มีคำว่าผัดวันประกันพรุ่ง คิดเดี๋ยวนั้นทำเดี๋ยวนั้น สัญชาตญาณเสียงข้างในบอกว่าให้ลุยลุยเลยทำเลยทำสิ่งนั้นทำเลย คือเป็นคนที่ฟังเสียงตัวเองเป็นคนที่กล้าหาญในสิ่งที่ตัวเองจะทำสู้มากค่ะ เป็นคนที่สู้มาก เป็นคนที่จับ เป็นคนที่ไม่ยอมอะไร ไม่ยอมแพ้อะไรง่าย ๆ แล้วที่สำคัญนะคะ คุณเป็นคนที่มี sixth sense คุณเป็นคนที่มีสัญชาตญาณที่ดี คุณเป็นคนที่คาดการณ์ได้แม่นยำมากค่ะ เพราะว่าคุณขึ้น The Magician คู่กับ อัศวินไม้เท้านั่นก็หมายถึงว่าความกล้าหาญความแม่นยำในสิ่งที่คุณคาดการณ์ในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณตั้งใจที่จะทำนี่คือสุดยอดเลยค่ะ คุณอาจจะเคยนะคะ คุณอาจจะเคยหวาดกลัวกับเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่าง อาจจะเคยปิดกั้น อาจจะเคยผิดหวังในเรื่องความรัก ผิดหวังในสิ่งที่คุณนะคะไม่ประสบผลสำเร็จมาก่อน สิ่งนั้นไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้ณปัจจุบันนี้ค่ะ ณ ปัจจุบันนี้ชีวิตคุณเปลี่ยนค่ะ พลังงานคุณเปลี่ยน เปลี่ยนในขณะที่แต่ก่อนนี้คุณไม่กล้าค่ะ คุณเป็นแค่เด็กไม้ เป็นก้าวไม้ ปิดกั้นตัวเอง เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งหรือเป็นบุคคลธรรมดาคนหนึ่งที่เคยผิดพลาดแล้วก็ไม่กล้าที่จะสู้ ไม่กล้าที่จะทำอะไร แต่ตอนนี้พลังงานของคุณเป็นพลังงาน เป็นผู้ที่เข้มแข็ง เป็นผู้ที่ผ่านอะไรมาเยอะแยะ เป็นผู้ที่ไม่กลัวอะไรแล้วค่ะ เข้าใจชีวิตแล้วค่ะ พร้อมสู้ พร้อมลุย พร้อมฟันฝ่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเจอทั้งคำพูดทั้งการกระทำไม่สามารถทำอะไรคุณได้ คุณมองดูในสิ่งที่คุณเคยผ่านมา แล้วคุณเอามาเป็นบทเรียนค่ะ ตอนนี้ชีวิตของคุณได้มีการนิ่งคิดพิจารณาในสิ่งที่คุณอาจจะหาทางออกไม่เจอ ติดกับในอดีตของคุณที่คุณนะคะ อาจจะเคยผิดพลาด อาจจะเคยโดนอะไรมาหลาย ๆ อย่างในชีวิต โดนจนชนิดแบบคุณแบบไม่อยากจะสู้กับชีวิตนี้แล้วท้อถอยแล้ว แต่คุณก็ได้มักจะได้รับโอกาสดีๆ โอกาสนั้นก็เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น ซึ่งเกิดปาฏิหาริย์หลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นกับคุณโดยที่ไม่คาดคิด บางครั้งคุณบอกว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณจะทำมันเหมือนไกลเหลือเกิน แต่คุณก็ทำได้โดยที่เกิดปาฏิหาริย์โดยที่คุณก็ไม่รู้สาเหตุค่ะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ทำให้คุณนะคะ ทุกวันนี้มีความเข้มแข็งคุณเชื่อในสิ่งที่ดี คุณเชื่อในแรงศรัทธาของความดีค่ะ เพราะพลังงานของคุณนะคะ คุณพุ่งเป้าเลยค่ะ คุณไม่ได้คิดค่ะ แต่คุณลงมือทำคุณไม่มีคำว่าผัดวันประกันพรุ่ง แล้วคุณจะไม่ฟังเสียงอะไรทั้งนั้นนอกจากเสียงจิตวิญญาณของตัวเองค่ะ เพราะสิ่งที่คุณได้ยินได้ทำนะคะ คุณยืนอยู่บนเส้นทางแห่งความดีค่ะ ว้าว ไม่ว่าคุณจะเจอคนพูดอย่างโน้นอย่างนี้ทำให้คุณไขว้เขวทำให้คุณออกนอกเส้นทาง แต่คุณไม่มีคำว่าหลงค่ะ คุณมีความหนักแน่นในตัวเองมาก นี่คือพลังของคุณนะคะ แล้วเรามาเข้าตามหัวข้อเลยค่ะ <coughs> เข้าตามหัวข้อเลยนะคะ ความดีที่คุณสะสมมาคืออะไรนะคะ หัวใจ แรงศรัทธา ว้าว โอ้โห ความดีที่คุณสะสมมาคืออะไร พลังงานขึ้นนะคะ คุณมีหัวใจที่ศรัทธามาก คุณทุ่มเทจิตวิญญาณทั้งจิตใจของคุณค่ะ ไฟแห่งศรัทธา ความเชื่อมั่นในความดีค่ะ นี่แหละค่ะ ความดีของคุณที่คุณสะสมมา แล้วคุณถูกประทับตา นั่นก็หมายถึงคุณเป็นลูกของจักรวาล คุณเป็นลูกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วสิ่งนี้นะคะ ไม่ใช่คุณทำมาแค่ภพชาตินี้ สิ่งนี้คุณติดตามคุณมาทุกภพทุกชาติแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ คุณจะมีหัวใจที่เกี่ยวพันผูกพันกับศีลธรรมกับธรรมะหรือกับสิ่งที่เป็นคุณงามความดีค่ะ ทุกครั้งที่คุณทำอะไรไม่ดีสิ่งนั้นจะย้อนเข้าหาคุณเร็วมาก จนทำให้คุณนะคะได้ตื่นรู้ว่าคุณถูกกำหนดมาในเส้นทางนี้ค่ะ ว้าว <coughs> แล้วความดีที่คุณทำคะขยาย คืออะไร ว้าว สู้ลุยฟันฝ่า เหมือนพลังงานของคุณที่ขึ้นตอนที่แม่หมอเปิดแรกๆเลยค่ะ โอ้โห ความดีที่คุณทำมาคืออะไรคะ คือสิ่งที่คุณปล่อยวาง คุณปล่อยวาง คุณไม่ยึดติด ไม่ยึดติดกับวัตถุภายนอก คุณเข้าใจชีวิต คุณผ่านความยากลำบาก คุณผ่านการผิดหวัง ความเสียใจ เพื่อนฝูง ชื่อเสียง เงินทอง คุณเข้าใจสัจธรรมจุดนี้ค่ะ คุณเข้าใจชีวิตจุดนี้ คุณได้มองดูอดีต ได้มองดูสิ่งที่ผู้คนเข้ามา มีดี มีทะเลาะ มีช่วยเหลือ มีเอาเปรียบ คือคุณไม่ได้ยึดติดจุดนี้ค่ะ คุณไม่ได้ยึดติดจุดนี้แล้ว เพราะคุณได้ตื่นรู้ในจุดนี้แล้ว คุณได้เป็นพลังงานที่พร้อมสู้ พร้อมสู้ พร้อมช่วยเหลือ พร้อมสู้ พร้อมช่วยเหลือ ไม่ยึดติดในบาป ในสิ่งที่มนุษย์เราคุณเดินในทางโลกและทางธรรมค่ะ เพราะพลังงานของคุณนะคะ ไม่มีการยึดติด สิ่งไหนที่คุณมี คุณก็พร้อมที่จะให้ เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบว่าไม่ยึดติดอะไร อยู่ในสิ่งที่ความเป็นจริงค่ะ อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง คือจะไม่ลุ่มหลงอะไรง่ายๆ แล้วแม่หมอจะขอขยายอีกนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นนะคะ โอ้โห โอ้โห พลังงาน <coughs> ความดีที่คุณสะสมมานะคะ คุณเป็นผู้ให้จริงๆค่ะ มิน่าล่ะพลังงานของคุณคือ คุณไม่ถามไถ่ด้วยค่ะว่าเขาต้องการหรือไม่ต้องการ แต่ คุณพร้อมที่จะช่วย ถ้ามีใครเดินเข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าใครได้รู้จักคุณ บุคคลนั้นโชคดีมากค่ะ เพราะคุณมีแต่ความเมตตา มีแต่การให้ ให้ของคุณนี้ไม่ได้ให้เบียดเบียนตัวเองนะคะ ไม่ได้ให้เบียดเบียนใครด้วย แต่คุณทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ คุณทำด้วยความสุขของคุณ คุณทำแล้วคุณมีความสุข คุณทำแล้วคุณรู้สึกว่าคุณได้รับสิ่งที่ดีๆ คุณได้โอกาสที่ดีๆ คุณก็อยากจะมอบสิ่งนี้ให้กับใครหลายๆคน ได้รู้ถึงความสุข ได้รู้ถึงการที่ปล่อยวาง ได้รู้ได้เข้าใจชีวิต สิ่งนี้ล่ะค่ะ แล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณนะคะ จับไม่ปล่อย จับไม่ปล่อยนั่นก็คือคุณงามความดีของคุณค่ะ ความมีเมตตา การพูด คำพูด คำชี้แนะ แม้กระทั่งคำว่าดูถูกคุณยังไม่เคยทำที่จะดูถูกคนอื่นเลยค่ะ ทั้งที่พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ใหญ่มาก คุณที่จะสามารถที่จะ ทำตัวให้เหนือคนอื่นก็ได้ แต่คุณไม่เป็นค่ะ คุณนอบน้อมถ่อมตนมาก แล้วที่สำคัญนะคะ คุณเป็นคนที่เพียบพร้อม เป็นคนที่ผิวพรรณดี เป็นคนที่ ใครๆเห็นแล้วก็จะมีออร่าค่ะ เป็นคนที่เสียงเพราะ เป็นคนที่เพียบพร้อม แต่ถ้าคุณอาจจะบอกว่าคุณไม่ได้มีเพียบพร้อมอะไรในตัวตนของคุณเลย แต่ข้างในของคุณจะเปล่งประกายออกมา ผู้คนเขาเห็นเขาจะรับรู้ได้ค่ะ แล้วคุณเป็นคนที่ไม่ยึดถืออดีต ใครทำให้คุณเจ็บช้ำปวดช้ำ เจ็บปวด คุณจะไม่ถือสิ่งนั้นค่ะ คุณจะปล่อยผ่านเลยค่ะ นี่แหละค่ะ คือความดีที่คุณไม่ถือสาในสิ่งที่คนอื่นนะคะ เขาเอาสิ่งที่ไม่ดีมาให้คุณ คุณพร้อมที่จะให้อภัย พร้อมที่จะเปิดโอกาส คุณไม่เคยปิดกั้น แม้กระทั่งคนที่เคยทำร้ายให้คุณเสียใจใช้คำพูด ใส่ร้ายว่าร้ายคุณ หาว่าคุณเป็นแบบนู้นแบบนี้ คือคุณปล่อยผ่านค่ะ คุณเป็นพลังที่ให้จริงๆค่ะ ปล่อยวางจริงๆค่ะ คุณไม่ได้ยึดติด นี่แหละค่ะ คือบุญกุศลที่คุณสะสมมาทุกภพทุกชาติ แล้วคุณสังเกตตัวเองในชาตินี้นะคะ คุณจะเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อม ถ้าคุณเป็นคุณแม่ คุณก็จะเป็นคุณแม่ที่ดีมาก ถ้าคุณเป็นภรรยา คุณก็จะถือว่าคุณเป็นภรรยาที่ดีมากๆ บุคคลใดที่ได้คุณถือว่าโชคดี สับเปลี่ยนเป็นท่านหญิงท่านชายนะคะ ถ้าคุณเป็นคุณพ่อ คุณก็เป็นคุณพ่อที่รับผิดชอบครอบครัวได้ดีมาก ไม่เคยที่จะให้ครอบครัวอดอยากค่ะ คุณพร้อมสู้เพื่อคนในครอบครัว แล้วคุณก็เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีมาก มีความอดทน เป็นคนที่หนักแน่นมากค่ะ นี่แหละค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ คุณเป็นคนที่ ไม่เคยดูถูกใครค่ะ ไม่เคยดูถูกใครไม่ว่าคุณจะโดนดูถูกหรืออะไรนะคะ คุณจะปล่อยให้สิ่งนั้นเป็นไปตามเวรกรรม คุณจะมีคติอย่างหนึ่งนะคะว่าใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นเพราะขึ้นกระจกนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่สะท้อนกลับ เพราะคุณจะเข้าใจกฎจักรวาลแห่งจุดนี้นะคะ นั่นก็หมายถึงว่าคุณได้ตื่นรู้ในระดับหนึ่งแล้วค่ะ นั่นเป็นของเก่าของคุณนะคะ ของเก่าที่คุณสะสมมาสิ่งนี้ล่ะค่ะ คือเป็นเกราะป้องกันให้ชีวิตของคุณนะคะทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะติดขัดอะไรนะคะ ทุกอย่างก็จะผ่านไปแบบปาฏิหาริย์เลยค่ะ อย่างเช่นคุณจะเจออะไรในช่วงนี้วิกฤตเข้ามานะคะ คุณก็จะมีบางอย่างที่เกิดปาฏิหาริย์โดยที่คุณนะคะ แทบจะไม่อยากเชื่อเลย คือไม่สามารถที่จะบอกกล่าวเล่าความให้ใครฟังได้ บางคนเขาอาจจะไม่เชื่อในเรื่องแบบนี้ต้องสัมผัสเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณได้สัมผัสและบุญบารมีที่คุณสะสมมานั่นก็คือ การให้โดยที่ไม่หวังผล การมีเมตตา การที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดี ต่อครอบครัวต่อญาติพี่น้องของคุณค่ะ คุณคือผู้เสียสละ เสียสละนี้ไม่มีใครบีบบังคับคุณนะคะ คุณทำด้วยความเต็มใจค่ะทำด้วยสิ่งที่คุณอยากจะทำ ทำด้วยหน้าที่ของลูกที่ดี สามีที่ดี ภรรยาที่ดี หรือ ทำหน้าที่ของหัวหน้างานที่ดี พนักงานที่ดี เพื่อนที่ดี คือคุณเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าคนที่ไม่รู้จักคุณแรก ๆ เขาอาจจะมองว่าคุณสร้างภาพไหมทำไมมีด้วยหรือคนที่จะดีแบบนี้ คนที่จะมีจิตใจที่บริสุทธิ์แบบนี้ คนที่จะโดนว่าร้ายเก่าร้ายก็ยังไม่โต้ตอบ แต่พลังงานของคุณนะคะ เป็นแบบนี้จริงๆค่ะ เป็นพลังงานที่แบบว่า <coughs> เป็นพลังงานที่ แม่ค่ะให้เป็นสองลูกเลยค่ะ ลูกที่มีความเมตตา ลูกที่พร้อมที่จะให้ความอบอุ่น อีกลูกหนึ่งคุณก็จะเป็นลูกที่แบบว่าละล้าสบายสบายชอบร้องรำทำเพลงในยามใดที่คุณมีความสุขกับตัวเองนะคะ คุณจะรู้สึกผ่อนคลาย ถ้าคุณได้อยู่กับธรรมชาติ ได้อยู่กับสัตว์เลี้ยงที่คุณรัก ได้อยู่กับสิ่งที่คุณรัก คือจะแตกต่างมากค่ะ นี่แหละค่ะ จนบางทีคนที่ไม่เข้าใจเขาอาจจะคิดว่าคุณสร้างภาพทำเอาหน้า แต่เมื่อเขาได้รู้จักคุณจริง ๆนะคะ เข้าไปถึงก้นลึก จิตวิญญาณของคุณนะคะ ได้อยู่ได้สัมผัสจริง ๆ เขาจะรู้ว่านี่แหละค่ะคือตัวตนของคุณจริง ๆ คือผู้ให้ให้จนชนิดแบบว่า คุณไม่คิดที่จะตอบคุณไม่คิดที่จะเรียกร้องกลับคืนค่ะ สิ่งที่คุณทำคุณทำด้วยความเต็มใจ เพราะว่าสิ่งนี้ผูกพันคุณมาตั้งแต่หลาย ๆภพแล้วค่ะ เป็นสิ่งที่ต่อให้ใครจะมาเปลี่ยนความคิดคุณเปลี่ยนไม่ได้นะคะ มายุยงว่าอย่าทำเลย อย่าเป็นเลยคนดี ต่อให้คุณจะเจอบททดสอบที่ทำให้คุณท้อในสิ่งที่คุณอยากจะทำเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้ ก็ไม่สามารถ มาทำให้คุณนะคะ ลบล้างหรือมาทำให้คุณออกจากสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ในสิ่งที่เป็นความคุณงามความดีของคุณไม่สามารถมาทำสิ่งนี้ได้ค่ะ เพราะสิ่งนี้คุณได้ถูกประทับตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว นี่คือจิตวิญญาณดั้งเดิมของคุณนะคะ ที่คุณเป็นผู้ให้จริงๆค่ะ นี่แหละค่ะ <coughs> พูดไปเสียงก็จะไปไม่รอดแล้วค่ะ <coughs> เมื่อเสียงไม่รอด แต่ก็ยังมีพลังกาย พลังใจที่จะพูดค่ะ <laughs> สุดยอดแม่หมอก็ <laughs> ถ้าวันไหนไม่ได้อัดคลิปเนี่ย คิดถึงลูกดวงเลยค่ะ เหมือนมีบางอย่างเรียกร้องเมื่อไรคลิปแม่หมอจะมาเนาะแม่หมอก็เป็นห่วงทุกคนนะคะ <coughs> เราก็มาทำค่ะ แล้วเรามาดูนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกจากจะเตือนกล่าวอะไรคุณไหม ว้าว ต้นไม้แห่งชีวิต ว่าแล้วพลังงาน โอ้โห โอ้โห สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอก อยากจะเตือนอะไรไหม ท่านอยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่ถูกกำหนดมานะคะ คุณคือต้นไม้แห่งชีวิต คุณคือความร่มเย็น คุณคือผู้ให้ คุณคือผู้ที่ เป็นอีกพลังงานหนึ่งที่มาช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เป็นพลังงานที่ น้อยคนค่ะ น้อยคนที่จะมีพลังงานแบบนี้ เพราะว่าพลังงานแบบนี้คือพลังงานผู้เสียสละ เป็นพลังงานที่ไม่หาผลประโยชน์ให้ตัวเอง ไม่หาความสุขให้ตัวเอง แต่เป็นพลังงานที่ทำด้วยความเต็มใจ เพราะเข้าใจตื่นรู้ต่อให้คุณไม่อยากจะเป็น ไม่อยากจะแบบไม่อยากจะมีชีวิตแบบนี้ อยากจะไม่อยากจะวุ่นวายกับใคร แต่มีบางอย่างดึง เพราะว่าคุณถูกติดตามด้วยภารกิจหรือหน้าที่หรือสิ่งที่เรียกว่าเป็นลูกจักรวาลเป็นลูกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของคุณ เป็นบุญกุศลที่คุณสะสมมา สิ่งนี้ละค่ะ คุณจะสังเกตตัวเอง เวลาคุณให้คำปรึกษา หรือเวลาคุณไปช่วยเหลือใครชี้แนะใคร ทุกคนจะปลดล็อก ทุกคนจะผ่อนคลาย ทุกคนจะเข้าใจ ทุกคนจะ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ได้เจอสิ่งที่เขาติดล็อกกับชีวิต คุณอาจจะเป็นนักทำนายอ่านเหมือนแม่หมอก็ได้ หรืออาจจะมีหลาย ๆ อาชีพนะคะ ที่เกี่ยวข้องผูกพันกับช่วยเหลือผู้คนจริง ๆ ค่ะ นี่แหละค่ะ สิ่งนี้ของคุณไม่ใช่เพิ่งมีนะคะ ถูกติดตามมาทุกภพทุกชาติ แล้วคุณก็ต้องสานต่อ เพื่อคุณจะได้ช่วยหลาย ๆ ดวงจิตวิญญาณด้วยเช่นกันค่ะ แล้วสิ่งนี้นะคะ จะทำให้ชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าชีวิตของคุณจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นมาในชีวิต คุณก็มักจะโชคดีเสมอ คุณก็มักจะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาค่ะในเรื่องร้ายคุณก็จะมีเรื่องที่ดีที่ค่อยคอยเข้ามาปลอบขวัญคุณค่ะ ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะไม่ให้คุณโชคร้าย หรือเจอสิ่งที่ไม่ดี เข้ามาทำร้ายคุณได้ค่ะเพราะคุณอยู่ในความดูแลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านปกป้องคุณอย่างดีเลย เพราะว่าสิ่งที่คุณทำนะคะ ภารกิจที่คุณทำเป็นภารกิจที่น้อยคนค่ะ น้อยคนที่จะได้รับมอบหมายจุดนี้นะคะ ซึ่งเป็นพลังงานที่ว้าว สุดยอดมากค่ะ คือโอ้โห สิ่งนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แล้วก็เป็นเรื่องที่เราสัมผัสไม่ได้แต่ ทุกคนจะสามารถรู้ค่ะว่า ตัวเองมีภารกิจอะไร อย่างเช่น ยกตัวอย่าง เราอาจจะเป็นคนที่ปกติธรรมดาทำมาหากิน อยู่บ้านทำไร่ทำนาทำสวนเรานี่แหละค่ะ แต่สิ่งที่เราทำได้ทำนาทำสวนปลูกผักผลไม้ สิ่งที่เราได้ เราเอาไปแบ่งปันให้กับคนที่เขาไม่มีเหมือนเราก็ถือว่าคุณได้บุญกุศล คุณได้ทำสิ่งนี้เป็นทานศีลบารมีแล้วนะคะ เหมือนกับการที่เราทำบุญนะคะ ไปที่วัดเราได้ไปถวายสังฆทานน้อมอนุโมทนาบุญ แต่การที่เราทำด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราแจกจ่ายญาติพี่น้องของเราแจกจ่ายผู้คนที่เขาเข้ามาโดยที่เราไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไร คือเรามีเหลือกินเหลือใช้แล้ว เราก็อยากจะแบ่งปันจุดนี้ นั่นแหละค่ะ คือบุญกุศลที่มีแต่ให้ แล้วคุณก็จะมีแต่ความเจริญ การทำบุญเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนมากค่ะ การที่เราให้บางอย่างโดยที่เราไม่ได้คิดอะไรนะคะ นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่มหัศจรรย์มาก สิ่งนี้ต้องสัมผัสเองนะคะ ต้องสัมผัสเองแล้วคุณจะมีบางอย่างที่เข้ามาช่วยชีวิตคุณในยามที่คุณตกทุกข์ได้ยากจริงๆค่ะ เป็นพลังงานที่เหลือเชื่อจริงๆค่ะ แล้วสิ่งที่คุณสะสมบุญบารมีมา นี่แหละค่ะ คือสิ่งนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่ คุณไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ กินไม่เคยขาด คุณไม่เคยอดค่ะ คุณจะไม่เคยอด ไม่เคยขาดในชีวิตของคุณ ต่อให้คุณจะ ไม่มีแล้วนะ คุณก็จะมีเข้ามาค่ะ เพราะท่านจะไม่ปล่อยให้ลูกของท่านลำบาก เพราะสิ่งที่คุณได้ถูกกำหนดมา ได้มีภารกิจของคุณนะคะ คือภารกิจที่ยิ่งใหญ่มาก นี่แหละค่ะ นั่นก็คือภารกิจของคุณได้มาสะสมแต้มบุญของคุณ เพื่อที่จะได้ช่วยเหลืออีกหลายๆคน แม้กระทั่งดวงวิญญาณที่เขายังเล่ร่อน นั่นก็หมายถึงว่าพลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ตื่นรู้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ เป็นทั้งทางโลกและทางธรรม คุณจะเข้าทางธรรมมากกว่าทางโลกแล้วค่ะ เพราะพลังงานขึ้นนะเป็นพลังงานที่ใหญ่มากค่ะ ว้าว <coughs> เรามาดูไพ่สรุปอีก3ใบนะคะ <coughs> ขอโทษนะคะ โอ้โห หัวใจนางฟ้า ลมหายใจ สายรุ้ง โอ้โห ไพ่สรุป3ใบ ท่านอยากจะบอกว่า คุณมีเทวดา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณวนเวียนอยู่กับคุณทุก 24 ชั่วโมงค่ะ ท่านคอยมาเฝ้าอารักขาดูแลปกป้องคุ้มครองคุณ 24 ชั่วโมงค่ะ เมื่อคุณจะสัมผัสได้ก็ต่อเมื่อคุณฝึกสมาธิ ฝึกลมหายใจ รู้สึกว่าธาตุของคุณคือธาตุลมนะคะ คุณคือพลังงานธาตุลมแล้วก็ธาตุน้ำนะคะสองธาตุนี้เมื่อคุณควบคุมได้ให้นิ่ง คุณจะเกิดแสงสว่าง คุณจะเกิดนิมิตหมาย คุณจะสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณได้ คุณจะสื่อสารกับเหล่าจิตวิญญาณกับเทวดาของคุณได้ เมื่อมีเหตุการณ์อะไรท่านจะ <coughs> คอยมาชี้แนะและบอกกล่าวคุณค่ะ นี่แหละค่ะ <coughs> พลังงานของคุณนะคะ ซึ่งเป็นพลังงานที่มีเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลคุณทุก 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วเหตุนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะ คุณถูกกำหนดมาเหมือนอย่างที่แม่หมออ่านเมื่อกี้เนี่ย คุณถูกกำหนดให้มาทำภารกิจของคุณนะคะ ซึ่งแม่หมอว่าพลังงานที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ มีเยอะที่ตื่นรู้ มีเยอะที่รู้แล้วว่า คุณเกิดมาเพื่ออะไร คุณมาทำภารกิจอะไร หน้าที่ของคุณคืออะไร แล้วคุณเลือกเส้นทางของคุณได้ถูกต้องค่ะ นี่แหละค่ะ แม่หมอขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ เพราะว่าพลังงานเป็นพลังงานที่สุดยอดมากค่ะวันนี้ นี่แหละค่ะ คือบุญกุศลที่คุณสะสมมา ก็คือการที่คุณมาเพื่อให้ คุณมาเพื่อช่วย คุณมาเพื่อแบ่งปัน สิ่งที่คุณรู้ สิ่งที่คุณได้ช่วยเหลือผู้คนให้ เข้าเส้นทางสู่ เส้นทางกลับบ้านดั้งเดิมของทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณนะคะ แต่ถ้าคุณยังไม่ถึงขั้นระดับนั้นนะคะ จะมีบางอย่างผลักดันให้คุณนะคะ ได้เข้ามาได้มาตื่นรู้ ได้มาเรียนรู้ถึงทางด้านจิตวิญญาณ ทางด้านการ เขาเรียกอะไรนะ ธาตุทั้งสี่ของคุณธาตุดินน้ำลมไฟเมื่อไหร่ที่คุณยังไม่พร้อมอย่างนี้นะคะ ก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณวนกลับเข้ามา อยากจะเข้าทางธรรมอยากจะฝึกสมาธิ อยากจะสวดมนต์อยากจะอยู่สงบ เมื่อไหร่ที่คุณเข้ามาขั้นตอนนี้นะคะ คุณก็จะสามารถสัมผัสได้กับสิ่งที่ว่า เหนือบางอย่างเหนือธรรมชาติ ซึ่งคุณจะสัมผัสได้ สิ่งนี้จงใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ คนที่ปฏิบัติคนที่มีจุดนี้เท่านั้นถึงจะสัมผัสแล้วก็รู้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ต้องเรียนรู้ต้องฝึกแล้วก็ปฏิบัติเองค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราจะไม่สามารถไปขอใครได้ ไปซื้อมาได้ แต่สิ่งนี้ต้องปฏิบัติด้วยตนเองค่ะ แล้วคุณจะรู้ณจุดนี้จะสื่อสารกับท่านได้นะคะ นี่แหละค่ะ คือไพ่สรุปวันนี้นะคะ แม่หมอก็คงจะขอจบหัวข้อวันนี้แค่นี้นะคะ <coughs> เหมือนเดิมนะคะ ถ้าแม่หมอพูดผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยณที่นี้นะคะ สติปัญญาศีลธรรมจะทำให้เราเดินทั้งทางโลกและทางธรรม ผิดพลาดน้อยที่สุดและเป็นเกราะป้องกันให้เราแคล้วคลาดจากคนพาลศัตรูหมู่มารนะคะ แม่หมอขออวยพรให้ทุกคนประสบผลสำเร็จหน้าที่การงานด้านครอบครัวแล้วก็ด้านความรักและที่สำคัญนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เมื่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง เราก็สามารถที่จะฟันฝ่าสู้กับอุปสรรคทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตเราได้นะคะ รักษาสุขภาพดูแลจิตวิญญาณของเราให้เข้มแข็งนะคะ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ